หน่อยอีกหน่อยอ่ะให้ติดก่อน
ให้กินลิ้มรสหน่อย
อ่าให้ติดก่อนให้ติดก่อน
เออ เออเออจิ๋วก็อยาก
เออ
อ่ะเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้
กินเหมือนกันเว้ย
จิ๋วพระเอกครับจิ๋ว
ยายดึงเข้าไปใกล้ๆดิ
เออ
พระเอก
ยายดึงเข้าไปใกล้ๆ
จิ๋วฮะ จิ๋วก็อยากกินเหมือนกัน
ดึงไปใกล้ๆดึงไปใกล้ๆดิ
จิงก็อยากกินเหมือนกัน โอ้ จิ๋วก็อยากกิน จิ๋ว
มันก็กินอันนี้เหมือนกันจิ๋วอะ
จิ๋วต้องจิ๋วไม่ใช่ชื่อจิ๋วนะชื่อเล่นๆว่าจิ๋วจริงๆเขาชื่อว่านำโชค
ชื่อเล่นชื่อจิ๋วหลิว
ชื่อเล่นชื่อจิ๋วหลิว เมื่อก่อนหนูเป็นหนูหนูหนูเป็น อยู่ข้างบนดาดฟ้าโน่นเขาไปเอามาเลี้ยงอ่านี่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  อ่า อ่า เขาไปเก็บมาเลี้ยงหนูหนูว่าหนูเป็นวาสนาดีนะ เออถือว่าหนูวาสนาดีแล้ว ที่มีคนเก็บมาเลี้ยงวาสนาดีกว่ายายอีก <laughs> ไอ้จิ๋วมันวาสนาดีกว่ายายนะเออ เออน่ะวาสนาดีกว่ายายเนี่ยเห็นไหมอ้วนท้วนสมบูรณ์เลย จิ๋วครับ จิ๋ว วาสนาดีกว่ายายนะ น่ะโอ้โห วาสนาดีกว่ายายจริงๆเลยถ้ามาอยู่กับเขาแล้วก็ทำมาค้าขึ้นนะลูกนะ ให้แม่ก็ทำมาค้าขึ้นนะ คนเราอยู่ด้วยกันอยู่ร่วมกัน แม่ก็ หาเงินได้ทำมาค้าขึ้นแล้วก็ มีเงินซื้ออาหารให้หนูกินนะลูกนะโอ้โห มือจับด้วยว่าชอบใจเว้ย